ที่สเปนนะครับ อันนี้เป็นป้ายรถเมล์สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เกาะที่เป็นที่ท่องเที่ยวนั้นนะครับ สมควรมีรถประจำทางโดยสารให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้คือเป็นเกาะใหญ่พอสมควรนะครับ กับเกาะ Mallorca นะครับ มีรถไปสนามบินนะครับ มีเวลาบอกที่แน่นอนนะครับ รถเข้าไปในเมืองต่างๆนะครับ มีสายแล้วก็มีเวลาบอกตลอดนะครับ แท็กซี่หรือว่ารถอื่นๆนะครับ อยากให้เป็น option นะครับ ว่าเราไม่อยากใช้ขนส่งมวลชนนะครับ แต่ถ้า ที่อื่นๆนะครับ อยากให้มีการ สถานหมายถึงว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เมืองไทยนะครับ อยากให้มีรถประจำทางที่จัดไว้ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงเวลาแล้วก็มีเป็นประจำนะครับ เป็นทางเลือกให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้ใช้บริการนะครับ บนรถโดยสารนะครับ ก็เดินทางสะดวกมากนะครับ ไม่ต้องมีพนักงานเก็บเงิน เวลาเราขึ้นรถมานะครับ เราก็เอาบัตรวีซ่าของเรานะครับ ไปสแตมป์ไปทาบที่ตรงคนขับนะครับ แล้วก็ก่อนเราจะลงนะครับ แล้วก็กด กริ่งแล้วก็เอาบัตร วีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ดนะครับ บัตรเครดิตของเราทาบตรง ทางออกนะครับ ก็จะสามารถ เก็บค่าตั๋วได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีคนมา เก็บเงินนะครับ ไม่ต้องจ้างพนักงานเพิ่มนะครับ ก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ บนเกาะของ Mallorca ที่ประเทศสเปนนะครับ Негови проекти се съхраняват в катедралата от ковано желязо. Той живее 7 години почти на Mallorca и живее зад катедралата в двореца на епископа. Въпросът е, че тази мозайка също 20 век като катедрала, това са 6000 квадратни метра площ, разделена е на три свода. И от другата страна.